รับงาน สาม ดี Scan ชิ้นส่วนของ เจทสกี Scan and Reverse Engineering โดยใช้เทคโนโลยี สาม ดี Scanner กับการลอกเอา Shape รูปร่าง เพื่อนำไปใช้ในการผลิตด้วยเครื่องจักร ซี เอ็น ซี ลูกค้าของเรานั้นเป็นทีมกีฬาของ Jetrin Team by Yamaha นำทีมโดยคุณเจ เจตริน ซึ่งทีมงานของเขานั้นมีความต้องการที่จะ Modify ชิ้นส่วน ของเครื่องยนต์ในส่วนคันเร่ง เพื่อให้มีสมรรถนะและประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ในการออกแบบชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นั้น จะมี Shape รูปร่างที่ซับซ้อน และมีความละเอียดแม่นยำสูง อาทิเช่น Dimension และ Alignment นั้นทำได้ยาก จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้วิศวกรด้านดีไซน์ที่มีประสบการณ์สูง ส่วนใหญ่นั้นงานต้นแบบจะไม่มีตัว Drawing ที่กำหนดขนาดและบริเวณ ของ จุดนั้นจะต้องบังคับตำแหน่งและองศาของการทำงานในขณะมือจับที่จะต้อง control ความเร็วของเครื่องยนต์ ต้องให้สัมพันธ์กันเพื่อให้ชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องจักรทำงานได้อย่างถูกต้อง งานออกแบบนั้นมีลักษณะ free form ที่ซับซ้อนยากที่จะหาเครื่องมือวัดธรรมดามาวัดเพื่อทำการดีไซน์ได้ ซึ่งบางครั้งการดีไซน์และ ผลิตภัณฑ์ที่ผิดพลาดจะส่งผลเสียหายตามมาได้ โดย solution ของ บริษัทเรานั้นจะใช้เครื่อง สาม ดี Scanner รุ่น Smart Scan ที่มีเทคโนโลยี Blue Light ความละเอียดในการสแกนระดับ ห้าสิบ ไมครอน สแกน สาม ดี ลอกผิวหน้าของชิ้นงานของคันเร่ง และเครื่องยนต์ ประกอบไปด้วย shape และตำแหน่งองศาในแต่ละจุด แล้วทำการ Reverse Engineering สร้าง Appearance Surface และกำหนดตำแหน่งขององศาด้วยโปรแกรม แคด แคม โดยวิศวกรนำไปสู่ขั้นตอนในการออกแบบ สาม ดี แคด ต่อไป ซึ่งจะได้ข้อมูลอาทิ Shape และตำแหน่งด้านดีไซน์ไร้ข้อผิดพลาด ซึ่งจะนำไปสู่ขั้นตอนในการออกแบบและสร้าง pattern ของแม่พิมพ์กำหนดขนาด Drawing สั่งผลิตอย่างมีคุณภาพ ซึ่งมีความแม่นยำสูง ลดความผิดพลาดและไม่เสียเวลา ลดต้นทุน การซื้อนำเข้าจากต่างประเทศผลงานดังกล่าวนั้นสร้างความประทับใจ ซึ่งปัจจุบันนั้นเป็นลูกค้า สาม ดี Scanner และระบบ แคด แคม ของบริษัท QuickDesign ของเราครับ
ที่ QuickDesign ของเรา ทางทีมงานของเราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับ หลายพันชิ้นงานในทุกๆปี จึงทำให้เรากลายเป็นบริษัทรับสแกนสามมิติ ที่โดดเด่นในประเทศไทย เราสแกนและทำวิศวกรรมย้อนกลับ สิ่งเล็กๆ เช่น ชิ้นส่วนนาฬิกา หรือชิ้นใหญ่ๆ เช่น รถไฟ และเครื่องบิน เราสแกนหินและต้นไม้เพื่องานศิลป์ งานสแกนของเราทุกๆวันจะแตกต่างกันออกไป ลูกค้าบางคนต้องการเพียงแค่ไฟล์สแกน บางคนต้องการข้อมูล หรือแบบทางวิศวกรรม ทางเรายังรับตรวจสอบชิ้นงานแบบเป็นรูปแบบอีกด้วย เรามีทางออกให้สำหรับทุกคน เราสามารถช่วยคุณในด้านวิศวกรรม แคด การสแกน เราให้ราคาพิเศษแก่ทุกคนสำหรับส่วนของปกติแล้ว ในการวาดแบบจำลอง สาม ดี ขึ้นใหม่ทั้งหมด ใช้เวลานาน ซึ่งถ้าเรามีต้นแบบอยู่แล้ว เพียงแต่ต้องการปรับปรุงหรือผลิตซ้ำ เพียงใช้เครื่อง ทรี ดี Scanner เก็บข้อมูล สามารถประหยัดเวลาไปมากกว่าครึ่ง ไม่ต้องเรียนรู้การเขียน แคด เลยด้วยซ้ำนอกจากนี้ ทาง QuickDesign ของเราให้บริการสแกนงานด้วยเครื่องสแกน ระบบเลเซอร์ ภายในเวลาที่รวดเร็ว เพื่อนำ Point เอส ที แอล Polygon เส้น Spline จากโครงงานจริงไปขึ้น ต้นแบบไฟล์ สาม ดี จาก Drawing สองมิติ และ Print ทรี ดี ชิ้นส่วน เอ บี เอส พี แอล เอ การประยุกต์ใช้เครื่อง ทรี ดี Scanner กับงานแอปพลิเคชัน ที่เป็นลักษณะของการ Modify สามารถเปรียบเทียบ ทรี ดี แคด ที่ได้จากการสแกนงาน master ต้นแบบกับงาน sample เพื่อหาจุด เอ็น จี บกพร่อง อาทิ จุดโก่งงอ หนา บาง Error จากต้นแบบไป และทำตาราง report มาตรฐาน ขอขอบคุณลูกค้าที่เอื้อเฟื้อสถานที่ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม